รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ตริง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 
เฮ้ยพี่เข้มไปไหนเอากลับมากลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เอ้ยมานี่มานี่มามามานี่มาทางนี้
เห็นกล้องไง
อ๋อ
รีบไปหากล้องสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีครับ
โอ้โหมีของฝัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเข้าสู่รายการ
มืออาช
พบกันีเป็นประจำเช่นเคยเลยนะทุกๆวัน
พ
อังคารค่ะ
เวลา
บ่ายสามโมงยี่สิบโดยประมาณค่ะ
ทางททบห้าแห่งนี้ครับอยู่กับผมเข้ม
ททบห้า
มณฑลครับ
น้องมุกค่ะ
ปูเป้ค่ะ
เอาละครับเพิ่งจะผ่านวันเด็กแห่งชาติไปหมาดๆดูซิเนี่ยเรายังแต่งตัวเป็นเด็ก
ค่ะ ยัง
ใช่ค่ะ
อยู่เลย
คงเป็นเด็กอยู่อันนี้
เด็กอยู่เลย
ถูกต้อง แล้ววันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมาอยากจะรู้เหลือเกินว่าไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างเอาเริ่มจากปูเป้ก่อนละ
อ๋อไปเที่ยวไปเที่ยวทะเล
เที่ยวทะเลใครพาไป คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมโอ้
แม่ ไปหมดเลย
ยปัญญาอ่อนมากเลย ไปทะเล
ค่ะ
อันนมุกล่ะนมุกล่ะ
อ๋อหนูเหรอคะก็ไปที่เราไปด้วยกันไงพี่เข้มจำไม่ได้เหรอ ไปด้วยกันอะวันนั้นน่ะ
อ๋อ
วันเด็กอะที่พาไปอะแล้วก็แบบไปขึ้นอะไรพวกนี้มาด้วยไป
เขาลืม
ใช่ไหมเออนั่นแหละ
เอาไปที่มาครับกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์
สอง
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ที่สนามเป้ากรุงเทพมหานครนั่นเองนะไปสนุกไปขึ้นรถถังด้วย
อืม อ่าใครพาไปขึ้นคะเขาให้เด็กไปขึ้นไม่ใช่เหรอ
ฮะ ก็ก็เขาเขาเป็นเด็กไง
โอ้โห
เขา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 ก็เลยได้ขึ้น
อืมนะ
อ๋อค่ะ
ก็ไปสนุกสนานมาครับที่ที่กองพลทหารม้าที่
ค่ะ
ที่สองรักษาพระองค์ค่ะ
สองรักษาพระองค์นี่เองนะที่สนามเป้ากรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้ว
มีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะเยอะแยะ
ไปทำอะไรกันบ้าง อย่างเช่น
เช่นซุ้มที่หนูไปนะคะที่ไปดูเนี่ยมีซุ้มแต่งหน้าเอฟเฟกต์แบบหน้าเละๆอะไรแบบเนี้ยปกติสวยเกินเงี้ยต้องไปเข้าซุ้มทำให้เละๆบ้างอะไรแบบ
อ่า เหรอ งั้นคนนี้ไม่ต้องไม่ต้องเข้า พอไม่ต้องแต่งเลย
เขาสวยอยู่แล้ว
หน้าเละอยู่แล้ว
แหม ว่าไป
อ่ะก็สนุกสนานกันไปนะครับวันเด็กแห่งชาติที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูอยากไปจัดดอกไม้แล้วพี่เข้มไปได้เปล่า
อะไรเราจะรีบไปจัดแบบ
จัดดอกไม้จะพาไปไหมเนี่ยจะไปจัดดอกไม้แล้ว
อะไร เที่ยว
จะไปไหนกัน
ไปจัดดอกไม้
เขาจะไปจัดดอกไม้
จะไปจัดดอกไม้แล้ว
ฮะ จะไปจัดดอกไม้
ใช่
ไว้อยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
เอา
แล้วไปไหนแล้ว
เขาไปไหนอะคะ
เออไม่รู้เราเรา
เอาไปไปตามเขาดีกว่าไปไป
เอาไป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  วันนี้พาน้องมุกมาอีกรอบนึงน้องมุกอยากจัดดอกไม้แต่ว่าน้องมุกไม่มีตังค์อะทำยังไงดีอะ
อ้าว ใช่ไม่มีตังค์แต่หนูแต่หนูอย่าเพิ่งหนูมีหนูมีอย่างหนึ่ง
มีอะไร
หนูมีแก้วนี
เอาน้องมุกจะเอาแก้วมาแก้วนั้นมันทำมันใช้ได้ที่ไหนแล้ว
่
อันนี้ไว้ดื่มน้ำ
ดอก ดอกไม้
อ้าวไม่ใช่
ดูแต่ละดอกเนี่ยอลังการขนาดนี้น้องมุกจะเอาแก้วธรรมดามาทำได้ยังไง
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ทำอะไรอะ
เห็นไหมบอกแล้วใช้ได้ด้วย
เอาไปทำอะไรเอาไปทำอะไรอะ
อันนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้แล้วเนาะ
ก็ใช้แล้วไงก็มันเป็นแก้วน้ำ
อ่า
ใช้แล้วค่ะใช้แล้ว
ธรรมดานี่แหละ
ค่ะ
ใช้แล้วเราก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้
เอามาทำอะไรอะ
อืม
ก็เนี่ยค่ะกุหลาบเนี่ย
เอามาทำอะไร
เราเอาไปใส่ในนี้นะคะแล้วเราก็หาก้อนหินสวยๆหรือว่าอะไรก็ได้ค่ะใส่ข้างล่างให้มันมองไม่เห็นไง
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เอาทำยังไงอ่ะ
ถึงจะได้เจอกันอ่ะ
ใส่ลงไปนี่ก็พอแล้ว
ไม่ได้มันไม่สวยต้องทำยังไงทำยังไงให้ดูหน่อยสิ
อ้าว
ค่ะดูได้เลยนู่นนู่น
ไหนตรงไหน
ไหน
ไหนล่ะ ไหนไม่เห็นมีไหนเลยไหนไหนไหน
ไหน อ๋อนี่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  โอ้
อ้าว
นี่สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันคือแก้วเหมือนกันเด้เลยนะ
ค่ะแก้วแก้วไซส์เดียวกันเลยค่ะ
เฮ้ย ของ
อ๋อ
โอ้
แล้วก็ดอกไม้ใส่เข้าไปแบบนี้แล้วข้างล่างนี่ก็คืออะไรอ่ะ
ก้อนหินค่ะหินสวยๆเราหิน
หิน
ก้อนหิน
สวยๆมาใส่
อ
อ๋อ๋เอาหินสวยๆหินสีสีสีดำสีแดงสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองแล้วอย่างนี้ซื้อดอกไม้ที่นี่แล้วยังไงเอ่ย
อ
ค่ะรายได้ของเรานะคะจะนำไปสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามด้วยค่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้ได้บุญด้วยอ่ะ
ใครอยากทำบุญ
ใช่ซื้อดอกไม้แล้วได้บุญด้วยค่ะ
ถูกเพราะฉะนั้นใครอยากอุดหนุนก็มาได้เลยที่ร้าน
วัด วัดสมานรัตนารามค่ะ
ชื่อร้านว่า
ร้านสวัสดิการค่ะ
ถูกต้องแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจกันต่อละกันครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดดอกไม้ช่อนี้ก่อนจะจัดเอาอย่างนี้จัดยังไงดี
อืม
อ๋ออันนี้ใส่ใจกันเฉยๆก็ได้แล้ว
อ๋ออ๋อมันเสียบเข้าไป
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนก จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่สหาย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง
ร้านดอกไม้สวัสดิการ รายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
หิวแล้วอ่ะพี่ปูเป้
ไม่พี่ก็หิวเหมือนกัน
ต้องเดี๋ยวไปกินกันดีกว่าเออเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่เข้มอ่ะ
เราไปหาอะไรกินที่ น้ำกัน อ้าวไปไหนล่ะ
เดี๋ยวหาพี่เข้มก่อนนะคะพี่เข้มไปไหน หายไปไหนน่ะอ๋อมาดูดอะไรเนี่ยพี่เข้ หายไปไหนอ่ะโห
เราไปกันดีกว่าพี่ว่าพี่หิว
ฮะ ไปเหรอคะ โหพี่เคไม่น่าหายยังไงเห็นไหมหายไปไหนก็ไม่รู้
เออ ไปไหนก็ไม่รู้เนาะ ไปเถอะ
ใช่ ไปเลยเหรอไปหาของกินในแพแม่น้ำเลยใช่ไหม
ไปดีกว่า
ไปเลยก็ได้
ไม่เกรงใจกันเลยเนาะ รอด้วย
นี่ไงปูอ่ะ
แล้วไหนเกลือเรา
ไหนอ่ะ
จะกินเกลือ
นี่ไง
จะกินเกลือ
นี่แหละ
นี่คืออะไร
ปู
ก็รู้แล้วว่าจะกินเกลือไหนเกลือล่ะ
อยู่ในนี้แหละ
เหรอ
เออ
ไหนอะ ไม่เห็นมีเลย
ลองชิมดูสิ
เหรอ ไหนละหาเกลือไม่เจออะ
ยัก <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
เอ้ยเจอแล้วเจอเกลือแล้ว เจอแล้วเจอแล้วว่าเราของคนปัญญาอ่อนแน่ๆเลยแล้วนี่ก็คือเมนูที่มีชื่อว่า
ปูนิ่มคั่วเกลือค่ะ
นั่นแหละสำหรับคนที่อยากทานเกลืออยากทานปูสงสัยไม่ค่อยมีใครอยากทานเกลือเนาะ
ปู ใช่คุณเข้มมาแหละคนเดียวแหละเด็กชายเข้มเนี่ยอยากทานเกลือ
เกลือมีประโยชน์นะก็เลยอยากทาน
ค่ะเสริม ได้หลายอย่างเลยค่ะเกลือ
แต่ว่าอย่าไปทานดิบๆนะไม่ใช่ดิบๆอย่าไปทานเกลือเพียวๆต้องนำมาประกอบอาหารให้เรียบร้อยก่อนอย่างเช่นเมนูนี้ที่มีชื่อว่าเมนูว่าปูนิ่มคั่วเกลือเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้ตั้งใจชิม
ปูนิ่มคั่วเกลือ ใช่ค่ะ
คราวนี้ต้องตั้งใจชิมแบบจะจะ
อือหือ
ตักให้หน่อยสิเด็กหญิงปูเป้
อ้อนจริงๆเลยนะเนี่ย
อ่า
นี่ค่ะเนื้อปูเต็มๆเลย
เนื้อปูคั่วเกลือ
อืม นี่เลยค่ะ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีซอสด้วย
ค่ะ
นิดนิดหน่อยนิดหน่อย
เติมซอสนิดนึงเพิ่มรสชาติเพิ่มรสชาติอีกหน่อยนึง
นิดนึง แล้วก็รับประทานนะครับ
ปูนิ่ม
ปูนิ่มคั่วเกลือจากร้านแพแม่น้ำวัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราจะอร่อยเด็ดแค่ไหนต้อง
ฉะเชิงเทรา ซิมเบิง
เคยทานแต่ปูนิ่ม
ผัดพริกไทยดำผัดผงกะหรี่
ผัด ผัดพริกไทยดำผัดผงกะหรี่แต่แบบนี้คือนำมาทอด
ค่ะ
แล้วก็คั่วกับเกลือ
คั่วเกลือค่ะ
ก็จะได้รสชาติความเค็มๆแล้วก็ความกรุบกรุบกรอบกรอบ แต่ไม่แข็งนะเพราะว่าปูนิ่ม
ใช่แล้วค่ะ
กระดองทานได้
ทานได้ทั้งตัวค่ะ
ทานได้ทั้งตัวเลยเพราะฉะนั้นใครอยากทานแบบนี้ต้องมาที่เลยไอ้มาเลยที่นี่เอ้ยมาที่นี่เลยเอ้ยมาเลยที่นี่
ค่ะ มาที่นี่ได้เลยค่ะแพ
อะไรที่ไหน
ร้านแพแม่น้ำค่ะวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะรายได้นี่เอาไปทำบุญด้วยยังไงเอ่ย
ค่ะรายได้ของเรานะคะจะนำไปสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าอยากทานปูสดๆคั่วเกลือเด็ดๆแบบนี้ต้องรีบมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสองคนรีบรับประทานกันต่อดีกว่าครับ สักคำสักคำสักคำ
มาเลยค่ะ
อื
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
ร้านเพชรนิธิมณี ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า ราคายุติธรรม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ห้า หก หก สาม
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม ร้านดอกไม้สวัสดิการ รายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
อุ้ย
พี่เข้มโอ้โหเป็นนางสวัสดิ์เสียวต้องต้องหงายท้องลงไปเลยตรงเนี้ยลงได้
เกือบหงายท้องเกือบหงายท้องตอนนี้อยู่ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงด้านหน้าของวัดสมานรัตนาราม
ค่ะ ใช่แล้ว
อากาศเย็น
ค่ะ
ถูกต้องแล้ว
เย็นใช่แล้วค่ะ
อืม ท้องก็อิ่มแล้วด้วยนะ
แล้วก็เมื่อกี้ อ๋ออิ่มแล้วใช่ไหม
ใช่
ยัง
อ้าวเหรอยังไม่อิ่มเหรอ
พี่ยังไม่รู้สึกพี่รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปอีกนิด
เอ้า
อะไรนะยังไม่พออีกเหรอ
นึงอะ ยังยัง
ตายแล้วจะทำยังไงดีล่ะ
เอ้า
อยากกินอะไรหวานๆอย่างเงี้ยมีไหม
ว่า อ่ะเดี๋ยวไปซื้อน้ำตาลในครึ่งโลพอไหม
เฮ้ยไม่ต้องค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องมุกพาไปทานขนมเองขนม
ไม่เอา
เหรอ
หวานๆงั้นไม่พบกันเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ค่ะโรงเรียนขนมอบนานาชาติค่ะ
ไปเลยเรากระโดดน้ำกันไปเลยไปเลยตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยวพี่เข้มว่ายน้ำไปนะเดี๋ยวหนูกับพี่ปูเป้เดินไปเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นโอเค
ไปดีกว่า บ๊ายบายนะคะ
เอาละ
บ๊ายบาย
จะบ้าเหรอลงน้ำไปเออรอด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมเลยนะคะ ปีนี้ขอให้คุณผู้ชมนะคะมีความสุขมากๆค่ะคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ทำการค้าเจริญรุ่งเรืองค่ะเช่นเคยนะคะต่อไปนี้เราก็จะมีการสาธิตจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติเช่นเคยค่ะโรงเรียนของเรานะคะตั้งอยู่เลขที่ เก้าสองศูนย์ถึงเก้าสองสอง ถนนพหลโยธินค่ะติดกรมการขนส่งทางบกตรงข้ามสวนจตุจักรค่ะมีสอนหลักสูตรมากมายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้นะคะเราได้มีเพิ่มหลักสูตรใหม่ๆขึ้นมาอีกมากมายเลยค่ะให้คุณผู้ชมได้มาเรียนกันนะคะที่จะมาสาธิตในวันนี้ก็คือ New Year Log Cake ค่ะเราเริ่มมาทำตัวเค้กกันเลยดีกว่านะคะเราจะร่อนแป้งก่อนนะคะเททุกอย่างที่มีอยู่ในสูตรลงไปในอ่างตีนะคะตีด้วยความเร็วต่ำประมาณหนึ่งนาทีความเร็วสูงประมาณสี่นาทีนะคะเค้กก็จะขึ้นฟูเมื่อตีส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครบเวลา สี่ถึงห้า นาทีเนี่ยเราก็นำเอาเนยสดที่เราละลายไว้แล้วเนี่ยมาเทลงไปในหม้อต้องลดความเร็วนะคะเหลือความเร็วต่ำแล้วค่อยๆใส่ลงไปตีอีกประมาณครึ่งนาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดเครื่องนะคะแล้วนำมาคนให้เข้ากันด้วยพายางนะคะจากนั้นเทใส่ถาดที่เรารองกระดาษไขไว้เรียบร้อยแล้วเทเค้กที่เราตีเรียบร้อยลงไปในถาดนี้ได้เลยค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิประมาณ สาม ร้อยแปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ในระหว่างนั้นเราก็จะมาตีครีมนะคะ ครีมก็จะมีส่วนผสมของเนยสดเนยขาวนะคะ นมน้ำตาลใส่ลงไปนะคะ ตีจนกระทั่งนุ่มแล้วก็ฟู ใส่น้ำหอมตามชอบค่ะ หลังจากที่เราอบเค้กสุกเรียบร้อยแล้ว แล้วตั้งพักไปเรียบร้อยแล้วนะคะนำออกมาคว่ำจากถาดแล้วดึงกระดาษออกนะคะ จากนั้นเราก็นำเอาครีมที่เราเตรียมไว้ค่ะมาทาให้ทั่วแผ่นนะคะ แล้วก็ม้วนค่ะ เป็นแบบแยมโรลค่ะ วันนี้เราจะทำเป็น New Year Rock Cake นะคะ เราก็ต้องนำเค้กเนี่ยมาตัดเพื่อให้เป็นขอนไม้นะคะ ทั้งหมดแล้วก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสามท่อนนะคะ เอาน้ำตาลไอซิ่งมาโรยเล็กน้อยค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องแต่งก่อนนะคะ ครีมที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ผสมสีช็อกโกแลตนะคะ เราก็บีบลงไปได้เลย ถ้าอยากจะเรียนก็ยังมีหลากหลายมากมายนะคะ จะมีหลักสูตรเค้กล้วนๆเลย หลักสูตรหนึ่งเรียนสามวันสิบชนิด ไม่ว่าจะเป็นเค้กนมสดเค้กผลไม้เค้กนานาชนิดค่ะ มาเลือกกันเลยนะคะ เดือนหน้านะคะ จะเป็นเทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วก็ตรุษจีนด้วย ใครที่อยากจะมาเตรียมเป็นเรียนทำของขวัญของฝากนะคะสำหรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ก็มีให้เลือกมากมาย ถ้ายังไม่มีเวลาเรียนนะคะ สามารถจะโทรมาสั่งขนมของโรงเรียนขนมนานาชาติได้ค่ะ โทรมาสั่งได้เลยค่ะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก เก้า สอง ถึง เก้า สาม ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก หก สาม ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์ไพเราะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาตินะคะ ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์ รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
พี่เข้มทำท่าอะไรอะคะ
เนี่ยท่าอะไรเนี่ย
ทำท่า
นี่ไงพญานาคพ่นน้ำ
อ๋อเหรอคะ
ต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันงู
อ๋อ
เอาละมาถึงช่วงนี้
นู่นดูบนหัวด้วย
อะไรนะใช่พญานาคต้องอยู่นี้
ป่า
อ๋อต้องอยู่อย่างนี้เนาะ
อ๋อ
จะบอกว่ามาถึงช่วงนี้แล้วช่วงที่เราจะต้องมาหาสาระความรู้ใส่ใส่สติปัญญากันบ้างไม่ใช่มัวแต่เล่นเล่นเล่นอะไรอย่างนี้
โอเค อย่าอ่ะค่ะ อ่าค่ะ
ค่ะ
ว่าใครอ่ะ
ว่าคุณเข้มแหละ
เหรอเอาละตอนนี้อยากจะพาทุกคนนะฮะทั้งสองคนเลยทั้งน้องมุกทั้งคุณปูเป้เนี่ยไปพบกับสิ่งดีเรื่องราวของธรรมะคติธรรมสอนใจกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
สนใจไหม
สนใจ
ใจไปรับชมคติธรรมสอนใจพร้อมกันครับที่ได้รับความกรุณาเป็นประจำเช่นเคยจากท่านพระครูประหลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณเจ้าอาวาสวัด
สมานรัตนารามค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ถูกต้องแล้วถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมๆกันเลยครับ
ไปกันเลย
อาตมาอยากจะฝากท่านทั้งหลายว่าในเรื่องของข้อคิดให้มีปัญญาว่าการที่เรานั้นจะสร้างเมตตาให้กับตนเองนั้นซึ่งเป็นคุณสมบัติของพรหมนั้นเนี่ย จริงๆแล้วทุกคนนั้นมีพื้นฐานของความเป็นพรหมอยู่ในตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่าทุกคนนั้นมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคือคุณสมบัติแห่งการก่อเกิดเป็นพรหมทั้งสิ้น ทำไมถึงว่าอย่างนี้ ก็เพราะว่าเราเองนั้นทุกคนที่เกิดมามีพื้นฐานคือความเมตตาเช่นถ้าเราจะจับอารมณ์ของความเมตตาอย่างไร เราอาจจะคิดว่ามันยากที่เราจะรู้อารมณ์เหล่านั้นแต่ถ้าเราคนใดเป็นพ่อเป็นแม่คนก็จะรู้ว่าลักษณะของเมตตาเป็นอย่างไร เริ่มต้นที่ว่าถ้าเราไปเริ่มเมตตาจากคนที่ เราไม่ชอบก็อาจจะเมตตาไม่เกิดเลย แต่ถ้าเรามาเริ่มต้นจากดูจากคนที่ใกล้ชิดเราเช่นลูกเราทำความผิด เราก็เมตตาว่าเออเด็กมันเป็นลูกเราเมตตาเกิดขึ้นอันนี้สังเกตได้ง่ายแต่ขณะเดียวกัน ถ้าหากว่าเป็นคนอื่น มาทำมาว่าเราอย่างนี้โอ้เราโกรธไม่มีเมตตาเลยเพราะว่าเราไม่รู้อารมณ์เมตตามันอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่คนที่เรารักก่อนก็คือว่ามีเมตตากับบุตรนะมีกรุณาต่อบุตรแล้วก็มี มุทิตาและก็อุเบกขาจริงๆแล้วทำไมเขาถึงกล่าวว่า พ่อแม่นั้นเป็นพรหมของบุตร ก็เพราะว่าพ่อแม่นั้นประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาครบสี่ประการ ครบสี่ประการอย่างไรก็อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในเรื่องของเมตตาว่าเมตตาถ้าหากว่าบุตรเราทำความผิด เราก็เออไม่เป็นไรแล้วเมตตาก็คือว่าไม่ถือโทษโกรธอะไร ถ้าเปรียบเทียบคนอื่นเนี่ยคงไม่ได้ ประการที่สองคือกรุณาคือความสงสารอันนี้ก็หมายความว่าถ้าหากว่าลูกเรา กระทำผิด เหมือนกันเราก็มีความสงสารเออไม่เป็นไรผิดครั้งนี้อย่างน้อยเออก็ผิดครั้งแรกลูกเราอย่างงู้นอย่างนี้ คือเอ็นดูลูกสงสารลูกว่าไม่อยากให้จะ ลงโทษหรือทำอะไรอันนี้ก็เป็นเพราะหลักความเมตตาหรือกรุณาเกิดขึ้น ประการที่สามคือมุทิตา มุทิตาก็คือความพลอยยินดีสมมติว่าลูกเรานี่ ศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จพ่อแม่หรือไปสมัครงานอะไรพ่อแม่นี่ยินดีมาก นะยินดีตัวนี้แหละคือเป็นพื้นฐานของความเป็นพรหม แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขาได้เอ่อได้ดี เราอาจจะไม่ได้ยินดีหรือพอยินดีกับเขาก็ได้เราอาจจะเป็นความอิจฉาก็ได้อันนี้ก็เพราะว่าสังเกตให้เห็นหรือจับหลักอารมณ์ให้ถูก แล้วก็อุเบกขา อุเบกขาคือความวางเฉยการปล่อยวางหรือว่าการไม่แสดงความยินดียินร้ายจนมากเกินไปอันนี้ก็หมายความว่าบุคคลที่เอ่อเราเองนั้นเห็นว่าเขานั้นมีความทุกข์มีความร้อนนะเราเองนั้นก็ไม่แสดงความ สมน้ำหน้าหรือยินดีอะไรยินร้ายอะไรกับเขาทำนองนี้ก็คือจงรู้จักลักษณะเดียวกันกับบุตรของเราคือถ้าหากว่าบุตรของเรานั้นมีความประสบความสำเร็จ เราก็หรือว่าประสบความทุกข์ เราก็จงรู้จักรักษาอารมณ์ของเรา ก็ขอฝากไว้แล้วก็ขอเจริญพรอำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายนั้น มีความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพยันตรายทั้งหลาย ในช่วงเทศกาลอย่างนี้ก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงตั้งอยู่ในคุณงามความดีทำแต่ความดีตลอดไป แล้วก็จะมีแต่ความสำเร็จก็ขอเจริญพร
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งมาสวดมนต์ข้ามปีในปีนี้ด้วยนะครับชื่อพี่พรทิพย์สวัสดีครับพี่ครับ
ดีค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากสัตหีบค่ะ
สัตหีบเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมากี่ปีแล้วครับกี่ครั้งแล้วฮะ
ครั้งแรกค่ะ
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกใช่
รู้ข่าวได้ยังไงเอ่ย
ก็ทางสื่ออะค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็โฆษณาเยอะมาก
ครับก็เลยปีนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาร่วม
ใช่
ครับแล้วรู้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
<chuckles> ก็ไม่คิดว่าจะใหญ่โตขนาดนี้
อื
<chuckles> ปลื้มค่ะ
ม
แล้วเป็นครั้งแรกของเราด้วยไง
ครับ อืม
ก็แบบเออ พอมาเจออย่างงี้คิดว่า อืม ไม่น่าเชื่อ <chuckles>
ครับผมก็ขอให้โชคดีนะครับพี่ปีหน้า
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
คงได้เจอกันอีกนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ร้านดอกไม้สวัสดิการ รายได้สมทบทุนสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม
เกตทิพย์ข้าวออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวคุณภาพเพื่อสุขภาพคุณ ข้าวเกตทิพย์ คุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติ แปด ชนิด เคล็ดลับความงามของคนรุ่นใหม่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วีเซีย ใสวิ้งแบบ สาม มิติ ต้องบิงกลี่วิงกี้แอลกลูตาเอ็กทรีชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ชาสมุนไพรเจียวกูหลัน
และตอนนี้เราอยู่กันที่
วัดสมานรัตนารามค่ะ
เอ้าขึ้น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 
อ่ะคืนนี้ก็ถึงคิวแล้ว
เราอยู่กันในหางพญานาคค่ะ
เอ้าแล้วทำไมเราสามคนมาอยู่กันข้างในนี้ได้ยังไงอะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันเราโดนจับมา
แล้วเราจะออกกันยังไงอ่ะ
มา นั่นน่ะสิแต่ว่าตอนนี้ขอบอกคุณผู้ชมกันว่าอย่าลืมนะครับใครที่อยากมาวัดสมานรัตนารามมานมัสการพระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
พระพรหม
องค์ใหญ่ที่สุดเหมือนกัน
เจ้าแม่กวนอิม
องค์ใหญ่ที่สุดอีกค่ะ
ต้องมากันที่
วัดสมานรัตนารามค่ะ
อำเภอ
เมือง
ค่ะ
จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
แต่ว่าวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเราเรา